พอดีมาหาผักหวานนะคะ
เอาไหมหนู หนูพาไปหา
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไหม
ไม่เขาเดินแบบนั้น
มีน้ำไหม
ไม่มีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ วันนี้นะคะอ๋อมก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เข้าไปในป่าเพื่อที่จะไปหาผักหวาน ตอนนี้ก็เป็นหน้าแล้งก็คือเป็นหน้าที่ผักหวานออกนะคะ ช่วงร้อนๆอากาศแบบนี้นะคะ ผักหวานออกดีเลยยิ่งตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยว วันนี้จะพาพี่ เอฟ ซี ไปดูว่า ในป่าแห่งนี้จะมีผักหวานไหม หรือว่ามีอะไร เดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ออมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย โอเค งั้นเราไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่อ๋อมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เข้าไปสำรวจ ว่ามี ผักหวานไหม อันนี้ก็ เป็นทางเข้าป่า อันนี้ป่าแห่งนี้รู้สึกว่าอ๋อมเคยมาเดินครั้งหนึ่งตอนนั้นมาหาเห็ด ตอนนั้นที่มาเดินรู้สึกว่าจะเจออ่ะ คุณลุงคนหนึ่งเนาะเขาก็มาหาเห็ดเหมือนกันก็เป็นคนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าครั้งนี้มาจะเจอไหม ตอนนี้ก็ออกมาเป็นเวลา ห้าโมงครึ่ง ก็เย็นแล้ว มาคนเดียวเลยวันนี้ มาป่าโล่งนะคะไม่ได้มาป่า รกมาก แล้วก็ ป่าค่อนข้างที่จะ แห้งแล้ง การที่เรามาสำรวจป่าแห่งนี้นะคะ ก็ ก็อ่ะเขาเรียกว่า ก็สามารถช่วย ช่วยดูป่าได้เนาะแบบว่า อาจจะมีจุดที่คนเขาเผาป่าไว้อย่างเงี้ย อันนี้ออกมาแบบว่า แค่เอาขนมมากินเอาน้ำมากินนะ ไม่ได้มา ตั้งแคมป์หรือว่ามาอะไร เพราะว่าช่วงนี้เข้าป่าจะงดจุดไฟเลย จะไม่จุดเลยเนาะเสี่ยงมาก หรือถ้าจุดก็อาจจะจุดตรงที่แบบมีลำธารมีน้ำไว้ดับ แต่ป่าแห่งนี้มัน มันไม่มีลำธารนะทุกคน ไปดูกันว่าจะมี จะมีผักหวานไหม เพราะปกติทุกปีนะช่วงเนี้ยผักหวานขึ้น เฮ้ยเจอกล้วยไม้ป่าด้วย นี่ คนสวยมาก กล้วยไม้ป่า อยากเอาไปปลูกบ้านมากเลย แต่ว่ามันเป็นของป่าทุกคนไม่อยาก ไม่อยากเอาไป สวยงามมาก แต่ป่าแห่งเนี้ย ถ้าเป็นช่วงหน้าฝน หรือว่า หน้าหน้าอื่นนะ ที่ไม่ใช่หน้าแล้งอ่ะ มันอุดมสมบูรณ์มากทุกคน ก็ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถหรือว่าเสียงวิบากนะ มันมีพวกวิบากขึ้นเขากัน แล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่ ลึกมาก แต่ก็ไกลอยู่ แต่ว่ามันอาจจะได้ยินเสียงก้องๆอะนะ เดินป่าแบบนี้ไม่ไม่กลัวเลยนะ นอกจากงู ทุกครั้งที่เดินป่าอ๋อมชอบกลัวระแวงงูอย่างเดียวเลย โอ้ ใบไม้นี่เริ่มแห้งหมดแล้วนะทุกคน โอ้กล้วยไม้ป่าเยอะ เจอกล้วยไม้ป่า สองจุดละสองที่ละ พี่เห็นไหม ตรงนู้นอะ สวยมาก มีใครรู้บ้างไหมว่ามันคือดอกอะไร อันนี้ผมก็เดินมาได้สักพักแล้ว ระหว่างทำคลิปก็ จะไม่ได้แบบว่า เดินยาวเปิดคลิปยาวนะบางทีเดินมาลึกกว่าจะเปิดคลิปนะพี่ๆบางทีก็ มันก็ลึกแล้วก็ไกลพอสมควรฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีกล้วยไม้ เฮ้ย เสียงอะไร ทุกคน ผมได้ยินเสียงเหมือน มันมีคนตบมือนะ แต่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ก็คือช่วงใบไม้แห้งช่วงแล้งแบบนี้นะ ไม่กล้าแบบว่าเหยียบใบไม้สุ่มสี่สุ่มห้าเลย กลัวงูที่มันสีเหมือนใบไม้อะค่ะพี่ๆ มีใครได้ยินเสียงนกไหม ธรรมชาติ ป่าสงบมากนิ่งมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาสักพักแล้วยังไม่เจอต้นผักหวานเลย หรือว่าออกมาผิดหน้าไม่นะหน้านี้แหละจำได้อยู่ เมื่อกี้มาจะมาหาผักหวานแต่ว่า แม่จะมาด้วย ก็อ๋อมก็เลยว่าอ๋อมว่าจะเข้ามาป่าลึกเนาะ ก็กลัวว่าแม่จะเดินไม่ไหวก็เลยว่าเดี๋ยวมาคนเดียวดีกว่า ปกติแม่จะไม่ได้มาเข้ามาลึกขนาดนี้ เขาก็จะแบบหาตามตีนตีนเขา มี เอฟ ซี คนไหนรู้จักผักหวานไหมคะ พืชในป่าเนอะ ที่เอาไว้แกงกินกับ ไข่มดแดง นกร้องน่ากลัวนะ เสียง เสียงเหมือนคนเดินตามมาเลยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนรู้สึกว่าเหมือน เหมือนเสียงเหมือนคนเดินตามนะแต่ว่าไม่น่าจะใช่อาจจะคิดไปเองเนาะ เมื่อกี้เดินไปทางตันเลยเดินเข้าไม่ได้ต้อง เสียงอะไรวะ เหมือนมีคนตามมาจริงๆเลย
ลุงไปไหน
เหมือน คนไหมอ่ะ
ฮะ
คนไหมคะ
ลุงเป็นคน
คน
ลุงไปไหน
อ๋อคนนะ เขาบอกเขาเป็นคนนะ อันนี้ผมไม่ชะล่าใจที่จะไปถ่ายใกล้เกินนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนไม่เห็นหรือว่าอะไรออมต้องต้องขออภัยด้วยบางทีมันอยู่ในสถาน
ลุงลุงไปไหน ฮะ ลุงทำอะไรทำอะไร
บอดีมาหาผักหวานนะคะ
เอาไหมเดี๋ยว ลุงพาไปหา
ไม่เป็นไรค่ะเขาใส่
เอาไหมผักหวานตรงนี้เยอะ
เขาใส่ชุดดำมาก
เอาไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่มาตรงนี้เยอะมาเร็ว เอามา
คนเขาใส่ชุดดำน่ากลัวมาก
เอาเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะผมพยายามซูมนะอันนี้ไม่ได้เข้าใกล้เขาเลยนะ
หนูอย่าลุงไม่อยากให้เห็น
เหมือนเขาจะตามมา ลุงเป็นใครคะ
อยู่ข้างในนี้อยู่อยู่ข้างใน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เอาเอาประมาณเยอะไป
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปหาที่อื่น
ตรงนี้ตรงอื่นไม่มีตรงนี้เยอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่าคือเมื่อกี้นี้คือออมเดินไปมันไม่มีทางแล้วทุกคนอันนี้มันทางมันตันอะเมื่อกี้ก็เลยย้อนกลับมาแล้วพอหันหลัง ก็เหมือนมีคน เนี่ย เขาคนไหม
หนูขวานเยอะข้างในมาเอาไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
มาเอาปะวะ
เจออะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกลับดีกว่า เดี๋ยวออมน่าจะว่า
มีมี ลุงหิวน้ำมีน้ำไหม
อ๋อไม่มีค่ะ
โอ้แห้งมากเลยมีน้ำเปล่า
ไม่มีจ้ะ เขาเขาหิวน้ำนะ
มีอะไรกินไหม
ไม่มีค่ะ คน เหมือนเขาพยายามที่จะเข้ามาใกล้ๆนะ
หนูหนูเอามา ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวลุง
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้อยู่ในระยะที่แบบไกลมากๆนะคะ
ลุงไม่ทำอะไร
ผมก็มีอาวุธมาค่ะพี่ๆไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นห่วงอันนี้คืออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าพอเข้ามาในป่าแล้วเนี่ย อะไรที่แบบ มันจะเกิดขึ้นนี่ คือมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่เขาโดนแบบนั้น
หนู ไม่เป็นไรลุงกลัวลุง ลุงอยู่น้ำ
ตามมานะ
มีน้ำไหม
ไม่มีค่ะ หายไปแล้ว ตกใจมาก เฮ้ย เหมือนยังไม่ได้ยินเสียงอยู่ อ๋อวิ่งมาถึงจุดตรงนี้เลยอะ ตรงที่เราเห็นกล้วยป่าเมื่อกี้กล้วยไม้ป่าเมื่อกี้นะคะพี่ๆแต่น่าจะไม่ตามมาแล้วเหมือนน่าจะได้ยินเสียงรถหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เสียงรถอยู่ตรงตีนเขานะ เพื่อความมั่นใจนะว่าเขาไม่ตามมา เมื่อกี้เป็นทางตันนะ ไม่รู้ว่า มาได้ยังไง มาจากตรงไหนวะ คือตรงนั้นนะคนออกมาไม่ได้แน่ๆเพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นโพรง มันเป็นแบบโพรงพุ่มไม้อะมันออกมาไม่ได้พี่ๆเมื่อกี้มันเป็นทางตันอะออมก็เลยเดินกลับมา โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยว ยังไงเรากลับกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย มันตามมาอีกเหรอวะ คนเหมือนเขาตามมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าตามมา ก่อนเดี๋ยวต้อง รีบวิ่งก่อนนะ โอเคค่ะพี่ๆตอนนี้ก็วิ่งมาได้ครึ่งทางเลยอะ เมื่อกี้ปิดกล้องไปนะแล้วก็วิ่ง ไม่รู้ว่าไม่น่าจะกล้าลงมาแล้วแหละเพราะออกมาถึงจุดที่เดินขึ้นมา น่าจะคน เพราะว่า เขาดู เหมือนชักชวนให้ บอกว่าเขาว่าตรงนั้นอะผักหวานเยอะไปดูตรงนู้นไหมอะไรแบบเนี้ย ยังดีนะเมื่อกี้เดินเข้าไปตรงพุ่มเมื่อกี้แล้วอ๋อมกำลังว่าจะเข้าไปดีไหม ก็เลยปิดคลิปแป๊บหนึ่งก็เลยแบบย้อนกลับมาอีกทางหนึ่งดีกว่าเพื่อที่เพื่อความมั่นใจว่า เพื่อความมั่นใจที่แบบว่าตรงนั้นมันน่าจะไม่มีผักหวานเพราะว่ามันเป็นทางตันนะคะ ก็เลย ก็เลยตั้งใจว่าจะย้อนกลับมาอีกเข้ามาอีกซอยอีกทางเพราะมันมีสองทางแยกสองทางนะคะ ก็ เมื่อกี้นี้ พอย้อนกลับมาเขาก็ตามมาข้างหลังเลยวิ่งตามวิ่งตามไม่หยุดเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน แต่น่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่าเสียงเหมือนผู้ชายเลยอะพี่พี่ ยังไงเดี๋ยวไปหาจุดอื่นดีกว่า ไม่ก็อาจจะกลับแล้ว เดี๋ยว อาจจะต้องไปแจ้งแจ้งให้คนขึ้นมาช่วยเหลือนะบางทีอาจจะเป็นคนไม่ดีนะบางทีช่วงเนี้ยชาวบ้านออกตามหาผักหวานกันด้วยเนาะ อืมบางทีหรืออาจจะเป็นคนที่แบบคอยจุดป่าก็ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเราต้องไปแจ้งแบบพวก กลุ่ม หัวหน้าหมู่บ้านเนาะเพื่อให้เขามาดูแลจุดๆนี้เพราะว่า กลัวว่า ตกใจ กลัวว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งแบบคนในหมู่บ้านขึ้นมาอาจจะมาเจอเขาอาจจะเป็นอันตรายได้เนาะบางทีแบบ คนไม่รู้อะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยว สักพักก็น่าจะกลับแล้ว แต่อยากให้พี่ พอดีเมื่อกี้เห็น รังไข่มดแดงนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวออมเปิดให้ดู แบบนี้นะ มี เอฟ ซี คนไหนเคยแย่ไข่มดแดงไหม พี่ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าทำไมออมยังไม่กลับนะ ตอนนี้วิ่งได้มาครึ่งทางแล้ว ตามมาไม่ทันแน่นอน ไม่ครึ่งทางวิ่งมาถึง น่าจะมีแล้วนะน่าจะเป็นรังเปล่าน่าจะทำไว้ ช่วงนี้มันแรงนะทุกคน ก็ เดี๋ยว เราเดินทาง กลับกันดีกว่า โอเค ตกใจมากเมื่อกี้ ไม่คิดว่าจะเจอ อันนี้ก็ถึงทางที่เอาออกมาแล้วนะ มีทางออกมาเรียบร้อย นี่ นี่มันจะเป็นแยกแบบนี้นะทุกคน ขาพลิกนะ นี่ทางที่ขึ้นมาเมื่อตะกี้กับทางแยกขึ้นมาเมื่อกี้เลย นี่ เมื่อกี้ลงมาจากตรงนี้เลย เกือบแล้ว โอเคค่ะ พี่ๆทุกคน ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะมืดค่ำกันแล้วเนาะ เดี๋ยวอ๋อมจะเดินทางกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยมีโอกาสค่อยมาหาใหม่วันนี้ก็คือไม่ได้ผักหวานเลย เพราะว่า ไปเจอคนป่าไม่รู้ว่าใครนะคะ ใส่ชุดดำน่ากลัวมากดำทั้งชุด ไม่เจอหัวไม่เจออะไรเจอแต่ลูกตาเหมือนไล่ไม่ได้ไล่ดิเขาเหมือน ตอนแรกอะไม่ให้เข้าไป เอ้ยเขาเรียกเข้าไปเมื่อกี้เขาเรียกเข้าไปให้ไปเอาผักหวานตรงที่เขาอยู่ แล้วก็ เหมือนพอเราไม่เข้าไปนะเหมือนออมกำลังแบบถอยห่างจากเขาเหมือนเขาวิ่งวิ่งเหมือนแบบเนี้ยเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งคือก็คือเจอคนป่า คนที่เขาไปนอนที่นอนอยู่กลางป่า แบบสภาพเดียวกันเลย น่าจะแบบนี้เลยที่วิ่งตามเรา แต่คนนั้นนะเขาเดินไม่ได้ แต่รอบนี้มาเจอแบบเดินได้นะ แต่ว่าน่าจะคนละคน แต่ลักษณะคล้ายๆกันเลยทำตัวแบบว่าเหมือน เหมือนวิ่งตามไล่ตามเนาะไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้เป็นใครมายังไง เดี๋ยวยังไงแล้วอ๋อมฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ติดตามช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มไว้ด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ๋อมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า